คุณรู้ไหม คนไทยเริ่มข้อเสื่อมตั้งแต่อายุ สี่สิบ กว่าๆ โดยที่ไม่รู้ตัว รู้ไหมคะ คนส่วนใหญ่คิดว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะเริ่มเป็นกันตอนที่อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเป็นต้นไป แต่จริงๆ เนี่ยคนไทยจำนวนมากนะคะ เริ่มมีข้อเสื่อมตั้งแต่อายุ สี่สิบ กว่าๆ โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีอาการเจ็บมากค่ะ ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ลุกจากเก้าอี้แล้วต้องยันโต๊ะ หรือว่าลงบันไดแล้วเริ่มเจ็บแปรบ นั่งนานๆ แล้วลุกไม่ค่อยขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่ใช่แค่อาการเมื่อยธรรมดานะคะ แต่ว่ามันคือสัญญาณค่ะ ของข้อเข่าเสื่อมในระยะแรกนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่เริ่มดูแลตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องพึ่งการฉีดยา ผ่าตัดหรือว่าการใช้ไม้เท้าได้เลยค่ะ แล้วคุณจะเริ่มดูแลยังไงดี หนึ่งในทางเลือกค่ะ ที่คนจำนวนมากเริ่มใช้นั่นก็คือการเสริมสารต้านการอักเสบจากธรรมชาติค่ะ เพราะข้อเข่าเสื่อมค่ะ ไม่ได้เกิดจากการขาดแคลเซียมอย่างเดียว แต่มันเริ่มจากการที่ข้อเนี่ยมีการอักเสบสะสมค่ะ น้ำไขข้อแห้งและกระดูกอ่อนเริ่มบางลง สารสกัดจากงาดำค่ะ ที่มีเซซามีนในการช่วยลดการอักเสบที่ข้อเข่าได้โดยตรง นอกจากนี้ค่ะยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดการต้านอนุมูลอิสระ และยังส่งผลต่อระบบข้อโดยตรงได้อีกด้วย น้ำมันรำข้าวค่ะ ก็มีแกมมาโอซีซานอลค่ะ ที่ช่วยในการต้านการอักเสบเรื้อรัง ส่งผลดีค่ะ ทั้งต่อระบบข้อ ความดัน และก็ไขมันในเลือดนั่นเองค่ะ ช่วยดูแลสุขภาพได้ในระยะยาวได้ดีมากๆเลย สารสำคัญทั้งสองตัวนี้ค่ะ ที่อยู่ในน้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถ ที่ผลิตโดยโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี และใช้วัตถุดิบผ่านกระบวนการสกัดเย็นแบบไม่เติมสารเคมีค่ะทำให้ได้สารสำคัญแบบครบถ้วน โดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลข้างเคียงเลยค่ะ แล้วถามว่าคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าคุณมองในมุมของสุขภาพจริงๆนะคะ การเริ่มเสริมสารที่ช่วยลดการอักเสบตั้งแต่ยังเดินได้เนี่ยย่อมมีผลดีค่ะ กว่าการรักษาในวันที่คุณเดินไม่ไหวแล้วแน่นอนนั่นเองค่ะ เพราะถ้ารอให้ต้องไปรักษามันจะไม่ใช่แค่เงินค่ะ แต่มันคือคุณภาพชีวิตที่ลดลงในทุกวันด้วย เริ่มจากหลักร้อยต่อเดือนค่ะ อาจช่วยลดค่าใช้จ่ายในหลายๆหมื่นบาทในอนาคตได้เลย ถ้าสนใจดูแลข้อเข่าด้วยทางเลือกจากธรรมชาติ ลองดูค่ะ น้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ ที่มีผู้ใช้จำนวนมากที่เริ่มจากแค่ลอง แล้วรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงค่ะ